กลับเข้าสู่ช่วงเปิดกองถ่ายค่ะ วันนี้นะคะเราจะยังคงอยู่กันที่กองถ่ายละครเทิดพระเกียรติเรื่องคนบนฟ้า เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อม ๆ กันค่ะ
จากเหตุการณ์ที่ประสงค์นิกรชาวไทยทุกคนต้องหลั่งน้ำตาให้กับเหตุการณ์การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ จึงเกิดการถ่ายทอดเรียงร้อยความรู้สึกของคนไทย ผ่านละครเทิดพระเกียรติมากมายหลายเรื่องค่ะ คนบนฟ้าหนึ่งในละครเทิดพระเกียรติที่เรียกได้ว่าเป็นการบันทึกความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ
พี่ว่ามันเป็นการเล่าเล่าเหตุการณ์วันนั้นเราทำแบบมันเหมือน realistic นะคะเล่าเหตุการณ์จากวันที่สิบเอ็ดคนรู้ว่าประชวรหนักแล้วทำอะไรกันวันที่สิบสองคนดิ่งไปศิริราชเพื่อไปสวดมนต์ให้พระองค์ท่านพอวันที่สิบสามรู้ว่า ท่านสวรรคตทุกคนเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันคือภาพภาพของความจริงแล้วท้ายที่สุดแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อหลับลูกทุกคนตื่นตื่นขึ้นมาสมานสามัคคีปฏิญาณตนกันจะทำในสิ่งที่ดีทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันคืออยากจะทำอะไรให้คนบนฟ้าอยากจะเทิดทูนอยากจะร่วมส่งเสด็จฝรั่งคนนี้ซึ่งจะเป็นตัวแทนของชาวต่างชาติเขาก็มีความรู้สึกตรงนี้จริงๆแล้วเขาเป็นตัวนี้จริงๆก็เลยอยากจะบอกว่าละครอันนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยทำเพื่อเทิดทูนพระองค์ท่านร่วมถวายความอาลัยกับพระองค์ท่านเรารู้สึกได้เลยว่านี่แหละคือบารมีของพระองค์ท่านเท่านั้นเลยที่จะเกิดสิ่งดีงามได้
สำหรับฉากในวันนี้นะคะ สาวิกากาญจนามาศและบุศย์สิริรัตนาไพศาลสุขสองสาวที่มารับบทเป็นคุณครูสาวสวย เผยถึงฉากนี้ว่าเป็นฉากที่เบาที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น inner ทั้งหมดที่แสดงออกไปในวันนี้ ก็มาจากความรู้สึกจริง ๆ ที่สองสาวนั้น รู้สึกรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา Bhumibol Adulyadej ค่ะ
พวกเราอ่ะตั้งใจจะไปเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่วันที่
ค่ะ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสองช่วงเนี้ยค่ะที่ทราบข่าวว่า
ค่ะคือ จะไปที่ศิริราชคือจะไปจะไป
ไปเฝ้าว่า
ไปถวายพระพรท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พระองค์ท่านประชวรก็เลยอยากไปเฝ้าค่ะ
คือค่ะ ใช่แล้วก็มันก็จะมีอุปสรรคต่างๆคือรถที่ไปเดี๋ยวแบบเสียด้วยไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบอุปสรรคมากมายแต่ว่าคือในเรื่องก็จะแสดงให้เห็นว่าคือแต่ละคนคือก็ร้อนใจคืออยากจะไปแต่จะไปให้ถึงให้ได้
เสีย ค่ะ อยากจะไปให้ถึงคือใจอะไปถึงแล้วแต่อุปสรรคมัน
ใช่ ในระหว่างทางเนาะอะไรเงี้ยค่ะคือเอาจริงๆว่าคือเรื่องเนี้ยมันไม่ต้อง
อืมค่ะ
inner อะไรเลยคือมันความรู้สึกจ่ริงๆจริงๆแบบถ้าเรานึกย้อนไปในช่วงเวลานั้นคือมันมันคือความรู้สึกนั้นจริงๆจนกระทั่งทราบข่าวอย่างที่โรงเรียนวันนี้ที่ที่ถ่ายกันนะคะคือทราบข่าวท่านประชวรมันก็เป็นความรู้สึกวันนั้นจริงๆเลยว่าเราแบบ
ใช อืม อืม
เฮ้ยยังไงเราไม่มีกระจิตกระใจจะจะทำอะไรอะค่ะอืม
ทุกคนแบบเหม่อลอย
ตุ๊กเดือนเต็มสาริตุล อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ ที่ได้น้อมนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในละครเทิดพระเกียรติแล้ว ยังน้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนอีกด้วยค่ะ
ความพอเพียงเนี่ยมันมีอยู่ในชีวิตประจำวันซึ่งเราซึมซับมาตั้งนานแล้วเราได้ทั้งความอดทนได้ทั้งความมีสติในการที่จะคิดจะทำความพอเพียงที่เพียงพอของเราเนี่ยมันจะทำให้เราสร้างความสุขปฏิญาณไว้เลยว่าเราจะเดินตามรอยเท้าของท่านคือเราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เท่าที่จะช่วยได้แล้วก็จะไม่เอาเปรียบใครจะไม่ทำร้ายใคร อยากให้เป็นสิ่งเนี้ยคือมีความสามัคคีมองทุกคนเหมือนญาติเหมือนคนในครอบครัวแค่นี้พระองค์ท่านก็คงจะมองดูอย่างมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ
หญิงสองสีต้องขอชื่นชมเหล่านักแสดงกองนี้จริงๆค่ะ นอกจากจะถ่ายทอดความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศแล้ว ยังน้อมนำหลักคำสอนต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้และดำเนินรอยตามหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยค่ะ
สำหรับละครเทิดพระเกียรติเรื่องนี้นะคะ คนบนฟ้าคือมันมันเป็นการเหมือนเราย้อนกลับไปในช่วงณเวลาวันนั้น
ค่ะ
ตวงเชื่อว่าหลายๆคนต้องจำความรู้สึกวันนั้นได้เราเหมือนว่าแบบอยากให้ทุกๆคนกลับมาร่วมรำลึกร่วมนึกถึงกันอีกครั้งหนึ่งในวันนั้นว่าเรารู้สึกกันยังไงแล้วก็หลักๆเลยก็คือเป็นการที่เราจะได้มาได้กลับมาดูว่าท่านท่านคือเป็น
ใช่
เนาะทำเพื่อประเทศเราทำเพื่อเราได้มากมายขนาดไหนค่ะ
ค่ะ
ถือได้ว่าเป็นละครน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับคนบนฟ้า ละครเทิดพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ